สวัสดี วันนี้พามาเที่ยวโขง มาเบิ่งสมาคมฮ่อนคำไทบ้านม่วง แห่งประเทศไทย
ได้แล้วก็แบ่งแม่เนี่ย แบ่งหลายปานใดล่ะ
เป็นไดมืออาชีพ
ไปเร็ว
จอนออกแล้วบ่ ใส่บาตรแล้วบ่
ใส่แล้วดิ
อ๋อ
เดี๋ยวละ
โอ้ อันนี้ราง อันนี้ราง รางนะ ไม่ใช่ราง
ไม่ใช่
รางฮ่อนคำ <laughs> อันนี้ก็ราง อันนี้เราเอาหินดินทรายมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เทน้ำใส่ ตอนนี้จะเป็นพรม พรมรักคำไว้ แล้วเราก็ล้าง เอาพรมตัวเนี้ยไปล้างใส่บ้าง แล้วก็ห่อนหินห่อนทรายออกจากบ้าง คำก็จะอยู่ในบ้างนี้ วันนี้พามาเที่ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะ นะจ๊ะ